สองแม่ลูกนี่แต่งโตให้กันสิไปไสเด้นี่
มีป้าผัวก่อนมีป้าเมฆก่อน
กับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนที่เข้ามารับชม ช่องกาหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สิหนีปะผัวแล้ววะ
พาน้องลุงไปเอาตุ๊กตาพี่น้องอยู่มุก
อืม
FC ฝากให้เงินให้ ซื้อเราก็อยากได้แห้งก็เลยแบบเอ้าอยากได้แห้งแล้วก็ไป
อืมป้ามนเพิ่นว่า
ซื้อให้แล้ว
ซื้อให้แล้ว
ไปหลักเอาอยู่มุกนี่แหละ
เนาะโทรป้ามน
มึงทาง
สิเดินทางข้ามมุกดาหารเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้
นั่นนะ
ไปกันสองแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อขับมอไซค์ไป
เสียบ่ได้หลาย คอยมีปุ่มผ่านแดนนะเสียบ่ได้หลายปานใด
อืม ข้อยก็มีเฮ้ยเจ้าเฮ็ดให้
น้องพ่อไปเสีย
<laughs>
กะหน้าเพิ่นก็อยากไปได้พี่น้องเว้ยเช้าที่หนักมันไปเที่ยว
อย่าละบ่ไปละ ไปเอาดำไปเอาตุ๊กตาสิมีแต่
เออ เอาตุ๊กตา
ระมัดระวังแหละครับรถกับรางบ่ขี่มอไซค์เด้อ
พา ลุงไปกินกระแลมเย็นๆแล้วก็มา
คือข้อยสั่งแล้วเด้อเฮ้ยเด้อ ซื้อข้าวเปียก
เผอ <laughs> ผัวเขาอยากกินเพอไทย
ไปเผอไทยเด้อแยกเส้นมาเลย
จ้า
มาแล้วสิมาอุ่นเอาอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อ
เพอไทยลูกชิ้นมันเด้งดีเนาะ
อืมเพิ่มลูกชิ้นก็ได้
เนาะ
นั่นแหละ
เอาลูกชิ้นเพิ่มหน่อยเนาะ
ลูกชิ้นเพิ่ม สิมา กินโซพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่ง
เบิ่งปิ่นมาให้แม่มัด
เขาสิปาเอาสองคนอยู่เฮือนได้แม่เอ้ย
สองคน
มักแต่ได้เอาโกยขี้เหงื่อสกปรกนะ บักอันนี้
เออสวยแล้วลูกแม่ สวยแล้ว งามแล้ว
อืมต้มไว้ ต้มอาหารหมูคืนนี้ให้มันกินผัดห่อไส้อยู่พี่น้องเอ้ย
เออมัดมาแม่ตุ๊กตา ไปพัดลูกไป
แต่มันยังอุ่นๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อกะน่ากะว่ามันกินได้แต่มันบ่กินบ่ได้เนาะ
เมื่อวานนี้กาหน้าป้าข่อยเบิ่งหมูแล้วข่อยรู้สงสารเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ข่อยอยากให้ ผัวข่อยขนาดเมื่อวานนี่
มันกินแล้วมันอันนั้นเนาะ
โอ้ข่อยเบิ่งหมูแล้วข่อยอีต้นหมูอย่างแห้งเลยป้าเลย ยืนหัวควันหมูฮ้อนนะพี่น้อง
เอาข่อยเจ้าน้ำเลยเด้อเฮ้ย
เจ้าอยู่กับเห็นมันฮ้อนแห้งก็ยกออกซะก่อน
กะยกออกแล้วข่อยให้มันกินนั่น
เฮิงเต๋อเพื่อจะยืดหัวเฮิงเต๋อเพื่อจะยกออกนะ
มันฮ้อน
เออ วันนี้แหละต้มไว้ในนี่เย็นๆแน่
ข่อยคิดว่ามันสิสวบกินเนาะคือว่าไรสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ข่อยมาซ่าก็ให้มันเย็นซะก่อนเด้อจะให้มันกินเด้อ
อืม เออบันปลายมันเย็นแล้วบ่ให้กินแล้วบัด
เบิ่งนะพี่น้องว่าข่อยต้องต้มไว้ในนี่ก็น่าป้าทุกคน
คิดว่ามือเฮาจุ่มก็ยังได้หมูกินผัดมันแพ้หน่อยเนาะ
มันอ่อนเด้ในปากมันนี่
เออ
จะลองเอาขี้ซบจะจุ่มลงน้ำเบิ่งแน่แหละ
มือข่อยจุ่มบ่ได้
จะลองเบิ่งมือเฮามันยังว่ามันหนาอยู่ไหน
อันเนาะ
ซบนี่มันอ่อนแต่แม่เฮ้ย
อืม
ตาย
มือจุ่มบ่ได้
ข่อยเบิ่งข่อย กะหน้าป้าตุ้มอ้าตัวยังยืนหัวขวัญมันอยู่อ้าตัวยังบ่เอาออกอยู่เนี่ยยังยืนหัวขวัญหมูอยู่ ตายว่าจากให้ผัวกันมันเด็กละบัดนี้
นอนเลยเนาะนอนแล้วปะ
เบิ่งคลิปรอบเด็กนะโอ้ยอยากให้ผัวขนาดเลย ให้มันเย็นก่อนให้มันกิน
มักแท้กับ
อยู่กับพ่อเด้อลูกเด้อ อยู่กับพ่อเด้อเดี๋ยวแม่ซื้อโดนัทมาฝาก
มักกะแท้กับผีไทย
กินบ่โดนัท หืม มันมุมแท้ พอมันกินเพอลูกมันกินโดนัทพอ แค่นั้นจบของฝาก
ไปเราสิเบิ่งเฮือนทานน่ะดอก
เบิ่งเฮือนเบิ่งซานเด้อ
ในใจก็อยากไปนำเมียบ่อยากให้เพิ่นขับรถพี่น้องแต่มัน
กาน้าอยากไปนำ
ขนาดไปสามคนผัดปะน้องเมฆ
บ่แล้วก่อนวันที่10กว่าก่อนจะไปนำกันอีก
ไปนำกันอีกเนาะพี่น้อง
ไม่ฮะนี่
พอเฮามีธุระไปอันน่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ย่านี่ โอ้ยอยากใส่อันนี้
เตรียมรุ่น คือบ่เห็นใส่จักเทื่อใส่เถอะไหม หาตรงตีนมา
อุ้ยมันละงามแท้ลูกอันนี้
เกิดมาแต่ไสเคยคือเคยเห็น
อ้าวเกิดประมนซื้อให้เกิดมาแต่ไส เราซื้อให้ปักแพงๆใส่ลูก
อย่า
อุ้ยห่อนสิตายจะใส่อันนี้แหละ
ใส่เกิดแตะใส่เกิดแตะ
ฮัดอันนั้นมันขาวๆเลยใส่อันนั้นแหละมันยังงามอยู่เอาไว้ก่อน เจ้าใส่มันสีดำ
เด้เขาจีหาผาซื้อโดนัทมาสู่กินได้เมฆเอ้ย
ไม่ใช่หมวกข่อยเลย
เมฆเอ้ย
หมวก
ในเฮือนเหรอเฮ้ย ในบ่อนในบ่อน
อยู่กับพ่อเด้อ ยินว่า ไม่ไปต้องเอาตุ๊กตาให้เอื้อย พาเอื้อยไปเอาตุ๊กตาก่อน
บ่ได้ซื้อกันนอกไว้เนาะเฮ้ยเนาะ
หูได้ว่าแม่สีนี้ปะ เพิ่นหูได้แม่สีนี้ปะ
<laughs> แต่
แว่นตาก็ขี้ไล่ก็ดอกไม่ค่อยใส่
เอามันกันหนาเบิดเลยได้กันตาเบิดเลย
หัวกันยังไง
<laughs> พี่น้อง
หัวขวัญข่อย มันก็บ่ตกแล้วเนาะมันมีสันดังเลย
เออมีสันดังว่ะ
มันบ่ตกแล้ว
แต่ก็แบบ <laughs> มันแว่นตาเสื่อมเล็กเด้อนี่ฮะแต่
โอ้โห ป้าตัว
มันจางเฮ้ยมันจะสีมันจางปกติมันต้องมืดแบบนี้
โดน ไป กลับมากับ
บ่ได้ไปนำเขาดอก
ใส่ถุงตีน
บ่ต้องมาฮือๆฮิๆแถวนี้
ใส่ถุงยาว
อยู่กับพ่ออยู่เฮือนนี่ มันมุมแห้งเลยสิอาบน้ำให้รอบสองเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อาบน้ำเลิกสองภาษาอังกฤษว่าไหนเด้ อาบน้ำ
เออจะว่าจะแป้วันนั้นของสามสิบเลย
เอาอาบน้ำ take a shower แม่นบ่ลุงอาบน้ำ take a shower เนาะเอา อาบน้ำภาษาอังกฤษก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะ มุมเลยพี่น้องแม่เพิ่นอาบให้เช้านี่แหละ จักความเลยพี่น้องว่าแม่สิไปพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปนำเขาดอกเจ้านะ เตรียมไห้รถ เตรียมนั่งไห้รถเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่อาบนี่อาบแล้วเช้านี่พี่น้องตะลินเปื้อนมุมอีก
อาบแล้วแต่เช้า ลูกเด้อ ไปลุงไป
เติมน้ำมันเด้อ เอาคันใดไปเฮ้ย สกูปปี้บ่
เบิดบ่นะฮะ พอบอกให้เติมยังได้เติมอยู่
ยังแล้วเบิด
คือขี่มันสั่นบ่มีน้ำมัน
เติมหาสิ ยังบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
ลงได้ลูกเอ้ย
<laughs>
ขี่ไปหันได้ยัง
ไปขี่ฮอตเพิ่นเอา ไปซื้อขี่ไปหันซาวติ๊กก็ได้ไป
หมอก
กลบมา ซื้อเบอร์ดี้มาให้ข่อยกินเนี่ยไป
เออยังไงมันที่ร้อนอยู่อ่ะ
ไขตู้ออกแล้วพี่น้อง ไปอยู่กับพ่อลูก จะสิโอนให้ข่อยบ่เงินน่ะ
เออ
เอออ่ะ
มัน
บ่ยอมไป
เออเลยแม่มา
บาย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 
แล่นไปเอากระตาก่อน กระตา
บาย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  บายบาย ไปทั้ง ตัวละเป็นเลน แลนลินไอ้ด่านนะบอกฮะ เขาก็เมื่อยเอาได้ตัวนี่ ตึม นอนพี่น้องเอ้ย ให้กระบดนดอก2 นาทีแล้วก็แล้วให้นะ แอวอยากไปพี่น้อง กินนมนอนแล้วบัดนี้ อ่ะ ถ้าแม่เพิ่นมาพี่เด้อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โอ้โหว่าสิได้หรือบ่เซ็นนะพี่น้องเนาะ ก๋วยเตี๋ยวไทยนี่อยากกินอยู่ ให้เพิ่นแยกเส้นมันแต่ปุ่นละ อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคน เข้ามาติดตามรับชมช่องกาหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย